โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอาไปหาลูก
ผม
อย่างเดียวเลย
ไม่เมื่อกี้ผมรักพี่หมอนจัดอ่ะพอพี่หมอนตายเลยตายแทน
สรุปเป็นตายอ่ะ
นั่นคือคลอดแล้ว
เก่าไม่ตายไม่ตาย
พูดทำไมเก่า
เออจริงนะ
เอาขอโทษ
อีก2ไฟเพื่อนอีก2ไฟ
โอเค
ไฟหน้าแพ้
ได้มา65อัน
อะไรนะใครบอกไฟหน้าแพ้
ใช่ใช่ใช่120
จะฉีดยากันไหม DK จะฉีดยาไหมมีใครจะฉีดยาเติม
มันน่าจะปั๊มกันหมดละมั้ง
ที่จะแทง
โอเคเดี๋ยวบอกที่เมโลให้แป๊บนึงนะ
ไม่รู้ ไปพี่รับไหมรับไหม
ผมทำไมคืออะไร
รับไหม
คือทำอะไรไว้ตื่นเช้าเหรอ
โอเคฮิวให้แล้วนะ
โอเคขอบคุณครับ
ดู
ตรงไม่ได้หนักเขาข้างหลังเลย เขานัวกันอยู่อะ รถมึงไหวจัด
จริง
แจ๊
จะยิงนะ
เอาแลน
โอ้ยตกแล้วไม่หนุกอะ
แพ้กูรถมึงอะแพ้กู
โอ้ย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 
เอากูยากเอากูยาก
สี่มันเจ๋วอ่ะ
โอ้ยรถเรายังไม่ลด
ทำไมไม่เห็นคุณมาเล่นด้วยเลยอะ ทำไมคุณมา
เรายังไม่ลดสักแอะ
แล้วกูไม่ถึงครึ่งหลอด
รถ
ไม่ได้ยิงใครยิง
ประมาณ5%
เฮ้ยกูมาพังแล้วเนี่ย
โอ้ยมีต่อ
เนี่ยผ่านอย่างนี้ผ่าน ก็มีแต่ EMP อ่ะที่จะทำให้รถคันนี้พังอ่ะ
เออจริง รถมันพังยากจัดเลย รถไม่พังเลยอ่ะรถคันเนี้ย
รถพังยากจัดเลยอ่ะ รถอย่างดีไม่ถึง
งงงงงงงดิงงงกูล็อก
งงดิงงดิ ผมแดง5-6 คันเอาไม่ลงอ่ะ
เอาได้นะสเกลได้แต่ห้ามทำแต่ห้ามยิงเลยนะจนกว่าจะประกาศ
ผมแดง6 คันเราไม่ลงอ่ะ5 คัน
มันเกลียดกูปะวะฮัลโหล
ผมแดงเอาไม่ลงอ่ะบอกเลยกูให้หมดเลยเนี่ยทั้งแก๊ง
เกลมันจะพังแล้ว
กูให้ผมแดงหมดเลยไม่เอารถกูไม่ลงอ่ะ
พวกเราตัดผมแดงก็มีครึ่งหลอดอ่ะ
ดูดิดูดิ อันนี้คือโดนจับแล้วนะ รถพวกมันอ่ะโดนจับแล้วนะ
แจ๋วเหรอแจ๋วเหรอ
พังไหมล่ะสัตว์พังไหมฮะ
มันเพิ่งพังเว้ย
คือไม่พังจริงเลย
มันพังยาก
ลงเรา
อันนี้พังนะ
เออ หายไปครึ่งตัว
นี่ไอ้ส่งเชง
โยกได้ปะ
โคตรเท่อะไอ้รูมึงเอาอย่างนี้แหละ
ฮะไม่ใช่ ไม่ใช่รถนี่
อันนี้ไม่น่าใช่รถนะ
เก่ากล่อมรถ ไอ้เก่าเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
สองจะชน สองจะชนป้าฮัลโหล
ไปไว้ต่อง
แล้วถ้าอยู่บนเขานะโหบอกเลยตำรวจเอาไม่ลงอ่ะกว่ารถจะพังอ่ะ
หมู
จริงเอาไม่ลงแต่ยางหมดแน่
หมูมันโด
แต่รถไม่พังไงลุง ยานหมดแต่รถไม่พังอ่ะ
โอ้โห หงาย
ไม่ถึงนาทียางแตกหมด
หงาย
เฮ้ย มาดิ
เฮ้ย
มึงก็หนีขึ้นเขาสิ
ยางหมดแล้วเหรอ
เออหนีขึ้นเขาดิ
นาทียางแตกหมด
หนีขึ้นเขาดิเฮ้ย
อย่าตกรถอ่ะฮัลโหล เอากูลงรถเลย
ถ้าไม่ติดแล้วแบบว่ายิงสวนได้แล้วมันไม่เปลืองมาเอาอ่ะก็แบบก็ล่วงหมดอ่ะพวกมึงอ่ะ คือไม่ไหวเว้ยจริง
500 โลใครเนี่ยพร้อมใช้เฮ้ย
500 โล
บล็อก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 พังพังพัง
จริงๆไอ้สัตว์
มึงเล่นชนอย่างนี้รถอะไรก็พัง
เหี้ย มึงไม่ชนกันเองบ้างวะ
สภาเขาบอกแล้วสภาเขาบอกแล้วในแลนด์อ่ะอย่าชนกันได้
เขาบอกอะไรพี่
ผมแดง5 คันไอ้เหี้ยไม่พังก็เหี้ยอะไร
เปล่าไม่ได้บอกอะไรที่พูดเอง รถอย่างดีป่ะรถอย่างดีป่ะโฟกไม่ถึง1 นาทียางแตกหมดรถอย่างดีป่ะ
มันได้ถึกมันได้ถึก
ได้ตึกเหรอ
มันได้ถึกเอาพี่เกลบอกไหมอ่ะ
หนูเก็บ
เออ จะบ่นทำไมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปนี่ก่อนเดี๋ยวไปล้างรถก่อนนึง
อีกแล้วเหรอ โฟกคือเพื่อนไปหมดแล้ว
ไปไหนอะพี่
น่าจะตมมั้ง
ตมแล้วเหรอ พี่ใช้รถอยู่เหรอ
แล้วอีก2 นาที จะเริ่มแล้วพี่โฟน
จะได้สวยๆเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้ยเอาไป
บอกเพื่อนไปหมดแล้ว
รบกวนเก็บ500 โลด้วยนะคะ
หนูบอกอีกสอง
เก็บ500 โลด้วยนะคะ
เก็บ500
อะไรโลใครวะ
ด่วนเลย
ใครวะ
เดี๋ยวอีก2 นาที
ไม่มีคนขับอ่ะ
มันงานรถด้วยไหม
มึงไปพาแล้วมึงขับเก็บเลย
ไม่ได้
ไม่ไหวเลย
500 โลใครไม่มีคนขับน่ะ
โคตรเหลือเลยที่แก๊งเที่ย
พาใหม่นะมึงไปพาแล้วมึงขับแล้วมึงขับไปเก็บ
คือใครแล้วของใครเหรอ
5 โลใครอ่ะรับผิดชอบหน่อยโหล
โตรับผิดชอบหน่อยมันปล่อยให้มันลอยถึงตรงนี้ได้ไง
ไอ้แม็ปมันแบบว่ากูจอดไว้เฉยแล้วใครชนมาไว้
เดี๋ยว
ยาวอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยผมไม่ทำอะไรเลยพี่อะไรของพี่อ่ะ
นั่นคือเองชนพี่รถ
ใครชนมาไว้
ไม่รถพี่จะดู เดี๋ยวกดเบรกมือไว้เอา
พี่โฟกชนมันกลับเลย
เฮีย
เก่งมากครับไอหมาเด็ก
โอ้มันกลับดี รถมันอาจจะพังก่อน
เก่งมากครับไอหมาเด็ก
ผมพารถแป๊บ
เห็นไหมรถมันพังก่อนรถเราเหยียบ
เอ้ยพาก่อนเร็ว
อย่างนี้ไม่เป็นนะเว้ย
ไม่อ่ะตามีเพิ่งขับไปตามี
โดนอ่ะโดน
ไปเพิ่งขับไป
รออยู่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 
ไอ้เฟิร์สคืออันนี้คือมายืนนี่คือ
พารถครับพี่
เอาไหม
ไป
ไอ้
โอ้มันสดระบุดอยู่แล้ว
ไปหาหน่อยไอ้ฟิงไงเพื่อนไป เออโทรหาไอ้ฟิงคนนึงใครนั่งสองอ่ะ
เดี๋ยวจริงจังไหม
เออ
อุ้ยอุ้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตุ้งแกงผู้ถือเอาเดี๋ยว
วิลเลียมเอลลั่นจัดวิลเลียม
โอ้ย
จริงจริงจริงเอลลั่นจริง
ลั่นไม่ได้ลั่นแค่เอลไปลั่นยี่บ่ายเลย
พี่หลังอะใครเขาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวบัฟเผื่อด้วยนะพี่วันนี้ไม่บัฟวันนี้ไม่บัฟ
ไม่พี่เลี้ยงมาพี่ไปพักเลยพี่รู้ว่าลั่นจัดเลยนะตอนพี่ไปพัก
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร
กูไม่เคยพักนะไอ้รูทำตีแตก
วันนี้น้องวันปั๊มธุรกิจ
ไอ้เฟิร์สไม่เป็นงี้หรอ
ไอ้ดูทำที่แตกเมื่อวานเรากดสามกันก็
ไอ้มาขึ้นมาเขาอยู่ธนาคารใหญ่ขึ้นมา
กินข้าวก่อนแป๊บ
อะไรนะ
กินข้าว